ติ้งตอง
ติ้งตอง ติ้งตอ
โอ้โหห้องน้ำหรูมาก
ง ก็ใส่กระโปรงมากนะ
พี่ภพเพิ่นซื้อไก่ทอดให้ สายป่านอยากกิน บ่ฟ้าวกินเด้อ ถ้าฮอดอันจะกินเด้อ ยินบ่
บ้าอยาก กินอันเดียวกับพาไล อันเดียวก็
จ้ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลุงนะ ขอบคุณลุงก่อน ขอบคุณลุงก่อน
ครับ
<laughs> อย่าโหลดได้ติเลย ไป
แม่
สายป่าน ลุงสิพามาซื้อขนมปัง
ได้ค่ะ
ขนมปัง อ๋อ ขนมปังอันนี้ ขนมปังเซเว่น
เอาไหน
เพิ่นบ่จักกินดอก
บ่รู้จักกิน
อย่าไปจับ อย่าจับเด้ ของเพิ่นหักได้หา มันตกบ่อแล้วได้หา
เอาไหน มองเห็นไหม
เอาบ่เป็น
เอาบ่เป็น
บ่จักว่าอันใดแซ่บ
อันนี้พรีเมียมช็อกโกแลต
มันขมบ่จักเนาะ เอาตัวเป็นถุงหาก็ได้ค่ะ
เอาแบบไหนนะ
ให้เป็นถุง
เนี่ย
จ้ะ
อันนี้ครับ
แม่บอกอย่าโดด อยู่ซื่อๆ ลูก
เดี๋ยวเอาไม่ต้องใส่ได้
พอแล้ว ลองชิม 34 บาท อย่าไปทั่วทีปลูก
เอาอะไรไหม
ย่าง พากันย่างเลาะซื้อขนมเนาะพี่น้อง แล้วก็ออกมา รอถ่าแกร็บ ซื้อไก่ เมื่อยอยู่บ่ บ่เมื่อยจ้ะ เมื่อยหรือบ่เมื่อย เว้าดีๆ ข้อยฮ้ายได๋ เจ้าบ่ฮู้จักเว้าเป็นคำเว้านะ
บ่เมื่อย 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 บ่เมื่อย
โอ้ บ่เมื่อย ย่างเบิดมื้อสายป่านมื้อนี้ ตั้งแต่ 11 โมง 12 โมง พอดีฮอด 6 โมง 7 ทุ่ม ทุ่มหนึ่งเลย ว้าว เก่งเนาะ เก่งได้เติบ มีงอแงอยู่ได้เถื่อสองเถื่อเนาะงอแงสองเถื่อ ให้ อะไรเก็บมาพ่อมาอันนี้เส้นทันแล้วก็ ม้วนเราจะห้อง ดีใจนะ เออจังไรไม่พาไป รอแก๊บพี่น้อง คนหลายหลายเนาะ แก๊บนี่มันก็ดีอีกแบบเนาะแบบว่า เข้าใจที่เดียวคือจบ เขาก็นิยมใส่แก๊บ บัดคันเป็นแท็กซี่มันต้องไปมิเตอร์มิเตอร์ รถติดก็เบิดไปหลายอีก อ๋อ เขาสินิยมใส่แก๊บพี่น้องแก๊บมารับ เป็นรถธรรมดามาขับแก๊บเนาะ เอิ้นแก๊บก็ไวอีก คักอะดีเนาะ มีรถธรรมดาก็มาขับแก๊บ เออ มาเตรียมมายืนถ่า นี่ ก็ได้แล้วรอแก๊บ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงที่จุด ประตู5เลยครับ ตอนนี้รถอยู่ไหนครับ
คนร้ายขนาดพี่น้อง
โอเคได้
โอ้
แล้วผมเดินไปหา ได้ไป
ไป ไปสายป่าน รถมาแล้วเดิน แม่จับมือ เดินเร็วๆ เรามากรุงเทพเราต้องเดินเร็ว
โรงเรียน ไปค่ะไป
หันหลังไปเออ
ว่า
เดินตามลุง โอ้ บาย
ขึ้นข้างหน้า
โอเค เร็ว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 
นั่งด้วยกันข้างหลังไปเลย
นั่งข้างอ๋อข้างหลังก็เลยไป
นั่งข้างหลังไปเลยก็ได้ ได้ไหม
ได้
อ่า
เงียบ
จะได้ไม่ต้องเปิดประตูหน้าอีก
จ้ะไม่ต้อง
โอเคเรียบร้อย
โอ้ย
รถติดมาก
เมืองกรุงเทพต้องไว้
ไก่เอามาไก่เอามาไก่
รถติดมากกรุงเทพ
เอามาไก่มา
เอ้ยเดี๋ยวหอดหมูกระทะกันหนุ
โอ้
บอกใครไม่ใช่กับ ไม่จะบอกลูกปะ
โอ้ ลูกอดเอาจักหน่อยลูก
เออแป๊บเดียว
ลูกต้องเรียนรู้อดทนนะลูก
ใช้ชีวิตเมืองไทยมันเหนื่อยนะ
<laughs> เนาะ
ใช่
ไว <laughs> ต้องไวต้องรีบ
ต้องอะไรต้องรีบต้องเร็ว
เดี๋ยวเราไปหาดหมูกระทะเนาะ ไปกินหมูกระทะจ้าวันนี้
รถไปแล้ว เย้รถไปแล้ว
สายป่าน มาเห็นหางเลยซื่น
มาเจอรถก็ต้อง
อ๋อ
ห่างสิ
อ๋อ รถกระติดขนาด มาหอดดิมาเร็ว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 
ไปเดี๋ยวฝนตกแล้วไปเข้าร่มก่อน
ว้าย คนหยิบหยิบ
เดี๋ยวนั่งพักตรงนี้
เอาพักตรงนี้ก่อน
รอคิว
นั่งพักลูกนั่งถ่า
นั่งขาให้เนี่ย
นั่งถ่าเอาหมูกระทะ
เอามา
อะไร
เอามาไก่
โอ้ ถ้ากินหมูกระทะก็จะเอา มันสิเปื่อน
จ้า
อะค่ะ
ร้านกระทะร้านนี้เป็นร้านแบบ
คนเยอะเนาะ
ที่กินแบบ ประจำ
อ๋อ
ต้องรอคิว
พี่มาประจำพี่อยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ ไม่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งไอคอน
อ๋อ อ๋อฝั่งไอคอนเลย
ใช่
ก็ไกลอยู่
อันนี้เราข้ามน้ำเจ้าพระยามา
อ๋อพี่อยู่ฝั่งนู้นเลย
คือ เมื่อกี้ที่เราขึ้นมาเนี่ยมันเราอยู่ฝั่งน้ำฝั่งนู้นใช่ไหม
อ่ะ
แล้วรถพาเรากลับรถอ้อมมาแล้วก็ขึ้นสะพานมา
อ๋อ ลายขนาด พามากินหมูกระทะจ้า นั่งข้างในจ้ะโอ้
สามพันครับ เล็กหนึ่งผู้ใหญ่สอง อ๋อย้อนหน้า
เอามา
เออ
เออ
โอเค
ดีใจบ่ ดีใจบ่
อันนี้เหรอ
ได้กินหมูกระทะ
เอา399ครับ
ไป
บริใจนะแม่
ฮะ
บริใจ
กินเครื่องในไหม
เป็นอย่าง
กินเครื่องในไหมกินตับเหรอ
เป็นอย่างคือบ่ดีใจ
กินตับ
ได้จ้ะ
ยาว
เอาทุกอย่างเลย
มันหอนบ่
ได้ครับ
หอนได้เลย
ได้ทุกอย่างครับ
หมูกระทะ
ยังอ่ะ
มันก็หอนแหละกินหมูกระทะ
เอาเจียหนึ่งครับ อ่า แล้วก็เจียลูกกรอบ
ไม่ต้องสั่งเยอะนะเดี๋ยวกินไม่หมด
ไม่หมดไม่เป็นไรหรอก เจียวหนึ่งอันนี้หนึ่ง โอเค แค่นี้ น้ำเอาเป็นไร
น้ำเปล่า กดแล้ว เออเดี๋ยวแม่ยินนำให้เดี๋ยว <laughs> ลุงบริการซะ อุ้ย ฮ้อนพี่น้อง ขอบคุณค่ะ อ่ะ ลูกอยากกินน้ำสายป่าน โอ้จ้า
อันนี้เดี๋ยวจ่ายเงินแป๊บนึงนะ
เออ เดี๋ยวแมวให้กินค่ะแป๊บนึง
อันนี้เป็นคูปองสะสมนะคะ
โอเคครับ บังกล้องไหม โอเค ได้ อันนี้น้ำจิ้มกินไหมเผ็ดกินเผ็ดเป็นบ่
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะห้ามกินแล้วกินน้ำจิ้มนี้
นี่ไว้ก่อน
อันนี้ไว้นี่ก่อน ตักเลย เลือกเลยเผื่อไม่กินพริกจะกินแต่น้ำก็ได้
สายป่านกินบ่เส้นได้แม่ต้ม
กิน
ต้มเส้นเนี่ย
ที่ โอเคครับ
โอ้เขาให้เฮาคนได้นี่เนาะแม่นบ่
อะไรนะ
เขาให้เฮาคนบ่
ใช่ใช่คนไข่ใส่เข้าไป
เป็นไข่แตก
แซ่บไหม
แซ่บบ่ลูก
แซ่บบ่
แซ่บบ่
แซ่บ ก็ที่สั่งมาเผื่อเขากินอันนี้เผ็ด
จ้า
อ่ะอีกอันนึง บังนะไม่บังกล้องโอเค อ่ะ กินจะกินหมดไหม ไม่หมดห่อกลับบ้าน <laughs> ห่อกลับไปกินบ้านได้
เห็นไหม รู้สึกอยู่ว่าลืมอะไร
เออ ลืมของกิน
<laughs> ลืมอันนี้
เมื่อกี้เดี๋ยวว่าเดินไปเอาแล้วก็คิดได้ว่าอ้าวเดี๋ยวรอก่อนแล้วก็เดินออกมาเลย
อ๋อ รอรถพี่น้อง กินนานาหมูกระทะแล้วเด้อเนาะ โอ้ยแซ่บปาดจ้าปานนี้มา
ลุงเลือก
เดี๋ยว อู้หนา <laughs> เดี๋ยวพี่ภพเราสิไปส่งฮอดโอ้โห
ลุง ยังน่ะ เอากินหมู
หน้าทอดน้ำมันได้เลยนะเนี่ย
กระทะกับลูกนะแม่นะ
ก็เดี๋ยวเรา พาไปดูวิวกรุงเทพยามกลางคืน
โอเค
ไปดูวิวกรุงเทพยาม
เด้อ
ไปไหม
เออ ถ้าอยากได้วิวต้องนั่งริมหน้าต่างแล้วก็ถ่ายวิวได้
ลุงสิพาไปส่ง จ้า แต่บ้านมาอยู่พี่น้าแม่ย่านเจ้าแดนออกไป
ที่รถ โอ้ยแม่ ใครรถออกไปหรอกแม่ที่รถไปขายอ่ะ
ยับออกมาพี่ดูลูกยับมาพี่แน่
ที่รถออกไปใช้แม่
ขี่รถไปหาป่าวงเด้เมื่อห้อง
โอเคเราต้องไปขึ้นตรงนู้น เราต้องกลับไปที่เดิมอ่ะ
ทางนู้นใช่ไหม
เพราะรถไปอยู่นู่น
อืม
ป่าทางนั้นไปนู่น
จ้าไปมาใช่ป่ะจับมือแม่
รถก็ไปรอรับนู่น
จ้าจ้ารถอยู่ไทยไว้ไว้ได้อพี่น้อง ปะ เดินมา
ไป แต่ว่าเราเดินไม่ได้นะตอนนี้
จ้า ย่างมาลัดรถอยู่ฝั่งนี้
แป๊บนึงนะ
แต่ว่ารถอยู่ฝั่งนะ
อุตส่าห์มาเรียกฝั่งนี้เพื่อจะได้ไปเลย
อืม ใจเย็นๆ
ข้ามไปเดินไป
นี่รอแก๊บเนาะพี่น้อง รอแก๊บจนแบบ
ระวังรถจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ล้นเติบประมาณ5 นาที10 นาทีนี่แหละ10 กว่า
สองรอบแล้ว
<laughs> มาย่างกลับไปกลับมาสองรอบ
ไม่ยกเลิกครั้งที่สอง ให้เดินกลับไปที่เดิม
<laughs> รอ แก๊ปมาแล้วก็กลับ พี่เราสิไปส่งฮอด หมองอยู่หั่นแหละพี่น้อง
ที่เดิมแล้วเนี่ย
จ้ะ จับมือแม่จับมือแม่นะลูก โอ้ยปานห้วย
โอ้ยระวังรถ
ไปที่นั่ง
อย่านั่งนั่งบ่ได้ลูกลูก
มานี่มานี่มานี่
หมอนี่
แล้วเดินมานี่
ไป จับมือแม่นะลูกรถแห้งหลายอย่า
แล้วก็สายป่านอยู่กลาง
โอเค
แม่ขึ้นก่อน
ไป เอ้ยเดี๋ยวแม่ขึ้นก่อน
ให้แม่ขึ้นก่อน หนูอยู่ตรงกลาง
<laughs> เพิ่นสิหนาวหั่นติ
ไปลุกขึ้นได้ไหม
มา
โอเคเอา
พี่บ่นั่งทางหน้าบ่
ไปนั่งนี่แหละ พี่สนิทไหมครับ ครับผม
ลง ลง เร็วๆโทรศัพท์
อ้าว ทิ้งเลยเหรอ
ไปเลยลุงตามลุงเร็ว
อ่ะลงมาเร็ว
เช็คของด้วยนะครับ
จ้ะ ไม่ลืมเลยไม่ลืม <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับไม่ลืมอะไรเนาะ
ติดไหมเอาอีกไหม
โอเค
โอเค
ไป
ไปโอเค
อ๋อแล้วเปิดเท่าไหร่ครับ
ยัง พี่จะออกยังไงอ่ะ
ฮะอ๋อไม่ต้องห่วงพี่
ไม่ต้อง
คือบ้านหลังที่สอง กรุงเทพบ้านหลังที่สองไม่ต้องห่วง
นี่ไงที่หนูอยู่
อ๋อ ไม่ได้มานานมาก
ที่เราก็มาส่งหอดที่เลยเนาะ สายป่านจากนอนแห้ง เมื่อยแห้ง
ว่าให้นั่ง
บ่ให้นั่งแล้ว โอ้ ขอบคุณขอบคุณ โอ้ติดลิขสิทธิ์เลยนี่
เอาเพลงไม่เป็นลิขสิทธิ์ไม่ได้
ขอบคุณ ขอบคุณลุงเนี่ย เอา
<laughs> ไม่เป็นไร
ลุงพาเที่ยว ขอบคุณค่ะลุงสิกลับเลยเด้ ลุงสิกลับเลย
อันนี้อารมณ์คนอยากนอน
ขอบคุณค่ะ
อารมณ์อยากนอน อารมณ์คนอยากนอน
จ้า เดี๋ยว ลาแล้วบัดนี้
<laughs> ไปแล้ว
ไป
สวัสดีครับ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณในร้านเด้อจ้ะ <laughs> ขอบคุณมากๆ ไป
ไป
ว่าให้บ่มานั่งก่อนแกบ่
เออบ่นั่งบ่นั่งไปไปไปบ่นั่งให้เดมาเลย
เออไม่นั่งแล้วไม่นั่งแล้วไป อ่ะโอเค นั่น
<laughs>
เอาแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
ยังมั้ง
อ๋อมีสองคน
น่าจะไม่ลงมาหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวจะกลับแล้ว
อะไรนิดหน่อย
<laughs> น้องชอบ น้องง่วงแล้วไป
ไป
ขอบคุณพี่ภพหลายๆด้วยจ้ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆพาเที่ยวมื้อนี้โอ้ย เที่ยวตั้งหลายที่เลยพี่น้อง
ไปรอบหน้ามาใหม่ ถ้ามีโอกาสไปใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เออ
<laughs> ทำไม
<laughs> ลืม
ไป
เบาเบา <laughs> โอเค ขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวบงได้สะบ่ได้มงมาเหรอ โอ้ โอเค บายบาย
บ๊ายบาย
พี่จะกลับยังไง
เดี๋ยวพี่ไปข้างหน้าเดี๋ยวไปดูรามคำแหงก่อน
โอเค
เดี๋ยวแวะไปที่รามแป๊บ
โอเค ถ้ามีโอกาสแล้วค่อยเจอใหม่เนาะ ขอบคุณสนุกมากๆวันนี้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆโอเค
โอเคครับครับสวัสดีครับ รอบหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะ โอเคไปสายป่านเอาของไปน้ำ
ไปสายป่านมาเอาขนม
เอาของกินไปน้ำ
ไป ว่าสิอันนี้
ไปแล้วบ๊ายบาย
ว่าสิให้อันนี้ลงมาสายป่านง่วงนอนแห้ง
ง่วงนอน ไม่ไหว
โอไว้
บอกว่าไม่ไหวแล้วอยากนอน
ไป
<laughs> ไป โอเคเดี๋ยว
โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เออพี่เราสิเมื่อรถไฟ <laughs> มาส่งฮอดที่แล้วก็ย่างเมื่อเองบัดนี้ กินข้าวแล้วบ่ อิหยัง ขี่รถ จนลอยเนาะสายป่าน มาพี่มาพี่มาพี่ เออสายตาจนแบบ เบิดแห้งขนาดเลย ป่ะเดี๋ยวแม่พาไปซื้อแพมเพิร์สข้าวหนึ่ง ซื้อเพิร์สแล้วก็
เซเว่นมันไกลได้แล้วมา
ขึ้นมาหน่อย นี่บ่ไกลดอกนี่ไกลๆ
ไกลได้แล้วถาเบิ้ง
นี่เด้
เออถาเบิ้งเซเว่นตรงนั้นมันสิไกล
โอ้ หอท้องเขาแล้ว
นี่เด้ของต้องเขา
อืม
ถ้ามาเข้าห้องน้ำ
ไป
เอาอีนี้เลยจ้ะ
ดิ
อืมแล้วกัน
มาหอดท้องแล้วพี่น้อง สายป่านเมื่อยปะ เมื่อยเด้อมวน ฮะ
เขาบอกเองบอกเลยถาม
เมื่อย บ่
บ่
บ่เว้าบ่บอก นี่ของลุงซื้อให้ ไปซื้อแพมเพิร์สพี่น้อง ซื้อแพมเพิร์สมาให้ลูกสาว
ว่าสิพา
พี่เราก็กลับแหละ
ป้าไปหาหมอ
ฮะ
แล้วบ่ขี่รถลุง
ก็เลยไปขี่รถลุง
บ่ขี่รถ ลุงตัวหาแหละ
บ่
เออหมอนี่กะ
โอ้
พาลูกไปขี่รถทำไมเซ้ย
บ่ คือหัววะ
เมื่อยจ้ะ
ตายบ่อนเฮ็ดจะได้ เอาอันนั้นออกวะ เออว่ะ ใส่หาเบิ่ง
เอาออกแล้ว แต่มาไหมบ่ทันได้ตัด ตัดบ่ได้
โอ้ผ้าอันนั้นออกแล้วเนาะ
อีก 4 มื้อจะไปตัด
มันก็บ่เกินเก่าเพราะเท่าใดคือจั่งใหญ่กว่าเก่าอะ
มันยังบวม
ยังบวมเนาะ
3 เดือน 6 เดือนได้ หัดแกนปีหนึ่งอีดีมันจั่งเข้าที่
อืม ปีหนึ่งพู้นจั่งสิได้รู้ว่ามันอันนี้เนาะ แม่นหั้นแหละ
จั่งหัดแกนแรงโลดมันจั่งเข้าที่เบิด นี่มันยังบวมบวม
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ตัวเองก็โอ้
อ่ะมาฮอดห้องแล้วพี่น้อง มื้ออื่น มีทริปต่ออีกเนาะ ป้าการ์ตูนเด้สิมาหับ ป้าการ์ตูนชวนไปกินข้าวเนาะ อยากเลี้ยงข้าวสายป่าน
ปกตูนใส่
พี่การ์ตูน
แยกกับ
ป้าการ์ตูนไง
ฉีก
เราอายุเท่าไหร่ 36บ่
ใส่บ้านไหล
รุ่นเอื้อย
แว่นจะสถานีรถไฟหาบอมา
ต้องขอบคุณพี่ภพหลายๆเด้ อเนาะ เออ ขอบคุณพี่หลายๆเนาะ มื้อนี้พาเที่ยวหลายหม้องหลายบ่อนแฮงเนาะ ได้เห็นเมืองกรุงเทพ ขอบคุณ ขอบคุณผ่านคลิป ขอบคุณหลายๆ โอ้ เดี๋ยวแม่ตัดให้ เดี๋ยวแม่ตัดให้
บ่เอามันเจ็บ
มื้อนี้ก็ได้ประสบการณ์ เที่ยวเนาะพี่น้อง หลายอย่าง สายป่านก็อดทนได้หลายเติบ โอ้ย เดี๋ยวแม่ดึงให้ อย่าไปจับมัน
บ่ ลืม
บ๊ายบายป้าลุงแหน่ บ๊ายบาย เดี๋ยวสายป่านนอนเด้อ ขอบคุณลุงหลายๆเด้อ เบิดเงินพาเที่ยวนำหลายหม้องเลย ขอบคุณหลายๆเนาะ ขอบคุณลุงหลายๆ มีโอกาสเจอกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ บ๊ายบาย สายป่านเก่งหลายพี่น้อง ทนได้มื้อนี้ เก่งขนาด